บทสาธยาย เรื่อง อนุสัยสูตรที่สอง การเห็นอนัตตา เพื่อเพิกถอนรากเหง้า แห่งอนุสัย ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ 62 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาอนุสัยสูตรที่สอง เป็นพระสูตรที่ 7 แห่งอวิชชาวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้เป็นการยกระดับการต่อสู้กับกิเลสที่นอนเนื่องขึ้นสู่ขั้นสูงสุด หากการเห็นอนิจจัง เปรียบเสมือนการละ หรือทำให้เชื้อกิเลสฝ่อลง การเห็นอนัตตา ที่พระองค์กำลังจะตรัสถึงนี้ ก็เปรียบเสมือนการเผาทำลาย ผืนดินที่เมล็ดพันธุ์แห่งอนุสัยนั้น อาศัยฟูมฝักอยู่ เป็นการทำลายอย่างถึงรากถึงโคน หัวใจของพระสูตรนี้ คือการเปิดเผยถึงอาวุธที่ทรงอานุภาพที่สุดสำหรับการสมุขธาตคือเพิกถอนอนุสัยให้สิ้นเชื้อไม่เหลือซาก อาวุธนั้นก็คืออนัตตานุปัสสนา การตามเห็นความไม่ใช่ตัวตนนั่นเอง ณ กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่งได้เข้าไปทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยคำถามที่มุ่งตรงไปสู่การดับสิ้นแห่งกิเลสอย่างละเอียดว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร อนุสัยจึงจะถึงความเพิกถอน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อบุคคลรู้อยู่ เห็นอยู่ ซึ่งจักษุ โดยความเป็นอนัตตา อนุสัยจึงจะถึงความเพิกถอน จากนั้น พระองค์ได้ทรงขยายความต่อไปว่า บุคคลต้องรู้อยู่ เห็นอยู่ ซึ่งรูป วิญญาณ สัมผัส และเวทนา โดยความเป็นอนัตตา จึงจะถึงความเพิกถอนซึ่งอนุสัย ซึ่งหลักการนี้ก็ใช้ได้กับอายตนะที่เหลือทั้งหมด แล้วตรงสรุปในท้ายที่สุดว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้แล อนุสัยจึงจะถึงความเพิกถอน หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. อนุสัยอาศัยอัตตาเป็นบ้าน นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด เหตุใดการเห็นอนัตตาจึงสามารถเพิกถอนอนุสัยได้ เพราะอนุสัยกิเลสทั้งเจ็ดล้วนต้องอาศัยความรู้สึกว่ามีตัวเราของเราเป็นที่ตั้ง กามราคานุสัยเกิดขึ้นเพราะมีเราผู้ปรารถนาจะเสพกาม ปฏิฆานุสัยเกิดขึ้นเพราะมีเราผู้ถูกกระทบกระทั่ง มานานุสัยเกิดขึ้นเพราะมีเราผู้สำคัญตนว่าดีกว่า ด้อยกว่า หรือเสมอกว่าผู้อื่น ทิฏฐานุสัยเกิดขึ้นเพราะมีเราผู้ยึดมั่นในความเห็น และอวิชชานุสัยก็คือความไม่รู้ว่าเราผู้นี้ไม่มีอยู่จริง ดังนั้นเมื่อปัญญาที่เห็นอนัตตาได้เข้าไปทุบทำลายบ้าน คือความยึดมั่นในอัตตาให้พังพินาศลง อนุสัยทั้งหลายที่เคยอาศัย ซุกซ่อน นอนเนื่องอยู่ ก็ย่อมไร้ที่อยู่ และถูกเพิกถอนออกไปโดยสิ้นเชิง 2. ละด้วยอนิจจัง เพิกถอนด้วยอนัตตา เมื่อเปรียบเทียบกับพระสูตรก่อนหน้า เราจะเห็นลำดับของปัญญาที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การเห็นอนิจจังนำไปสู่การปหานะ คือการละ คือการทำให้กิเลสที่กำเริบขึ้นเบาบางลง และทำให้เชื้ออนุสัยฝ่อลง เป็นการปฏิบัติในระดับที่ยังต้องต่อสู้กับกิเลสอยู่ การเห็นอนัตตานำไปสู่การสมุขถาต คือการเพิกถอน คือการทำลายกิเลสอย่างถอนรากถอนโคน ด้วยอำนาจของโลกุตตรมรรคเป็นการยุติสงครามอย่างถาวร การปฏิบัติจึงต้องดำเนินไปเป็นลำดับ เริ่มจากการเห็นความไม่เที่ยงอันเป็นของหยาบ จนปัญญาแก่กล้า แล้วจึงจะสามารถเห็นความไม่ใช่ตัวตน อันเป็นของละเอียด และบรรลุการเพิกถอนกิเลสได้ในที่สุด ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร